สวัสดีครับ ลุงโอนะครับอ่าคลิปนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเจ้า ดี ซี Power Supply นะครับอ่ารุ่นนี้ก็สามารถปรับโวลต์ได้ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ปรับแอมป์ก็ได้ ศูนย์ถึง สาม แอมป์นะครับเขามีหลายขนาดนะครับ สามสิบ โวลต์ หกสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ครับแล้วแต่เราเลือก ถ้าเกิดโวลต์น้อยแอมป์ก็จะเยอะนะครับ สามารถปรับได้ แต่ว่า ผมเลือก รุ่นปรับสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ครับเพื่อจะได้มาทดสอบชิ้นงานที่ต้องการโวลต์เยอะๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ดูสิ การ packing ของเขาก็โอเคนะครับ มีฟองน้ำกันกระแทกให้ อ่าสิ่งแรกก็ที่แถมมาก็คือ ปากคีบจระเข้นะครับ อ่า แล้วก็ ใบรับประกัน แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานเป็น เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า คู่มือการใช้งาน นี่ด้านใน เป็นฟองน้ำแบบนี้ด้านข้างก็จะมีสาย power นี่สายที่เสียบกับปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ต่อกับ เจ้าตัว power supply นี้นะครับ ตั้งไว้ อีกอันหนึ่งก็เป็นสายเสียบนะครับ ด้านหนึ่งเป็นตัวเสียบเข้าเครื่อง อีกด้านหนึ่งก็เป็นปากหนีบปากหนีบ เอ่อจระเข้ไว้หนีบชิ้นงานที่เราทดลองนี่ น่าจะหมดแล้วด้านใน เดี๋ยวขอยกขึ้นมาเลย ผมจับกล้องอยู่มือเดียว ยกลำบากเลยทีนี้ เอาค่อยๆยก เขย่าเขย่านี่ <laughs> ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีฟองน้ำกันกระแทกให้ เอากล้องไปตั้งด้านนู้นก่อน อ่า ประมาณนี้ครับหน้าตา สกิดเจ้าฟองน้ำออก ด้านนี้ ถือกล้องอยู่อีกมือนึงครับ ขอโทษด้วย นี่เขย่าเขย่าให้ฟองน้ำมันออกไปนี่ฟองน้ำที่เขา กันกระแทกมา นี่หน้าตาด้านข้าง ด้านหน้า ก็ประมาณนี้ครับ นี่ ด้านหลัง มีช่องพัดลม แล้วก็ตัวต่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นี่หมุนให้รอบตัวเลย นี่เป็นนายแบบวันนี้ power supply หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม แอมป์ นี่ เดี๋ยวเรามาต่อทดลองกันครับ ตอนนี้ก็ต่อพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ อ่า ก็ต่อไฟ เอ ซี ก็คือไฟบ้านเข้าไป ตรงที่จุดต่อด้านหลังของเขา แล้วก็ด้านหน้าก็สายที่เขาแถมมาให้นะครับ สายสีแดงนี่ต่อตามสีเลยด้านนี้สีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเป็นสายกราวนะครับ เราไม่ได้ต่อ นี่นี่ไว้ทดสอบดำกับแดง แดงบวกดำลบ เดี๋ยว ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดปุ่ม power นี้นะครับ นี่ปุ่ม power อยู่ตรงนี้ เราก็เปิดดู กดเข้าไปเลย มาบนี่กดเข้าไปแล้ว นี่ผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับ ตอน <coughs> ก่อนจะทดสอบผมก็ได้ตั้งโวลต์ไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นี่คือสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็แอมป์ สามแอมป์นี่ครับแต่ว่าเขายังไม่จ่ายไฟออกมานะครับเพราะ การที่จะจ่ายไฟให้ออกมาให้โหลด ตรงนี้เราต้องกดปุ่มนี้นะครับนี่ ปุ่มเดี๋ยวจะซูมให้ ปุ่มเขาเขียนว่า output นี่ปุ่มนี้ ปุ่ม output แล้วก็จุดนี้ก็สามารถใช้ชาร์จมือถือได้นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์สองแอมป์ปุ่มนี้ปุ่ม power ที่เรากดเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวมาดูเมนูกัน ไม่ใช่เมนูสิ volume ด้านบนนี่ก็คือปรับโวลต์นะครับสองด้านบนสองปุ่มด้านบนนี่คือปรับโวลต์ด้านนี้ปรับแบบหยาบนะครับด้านนี้ปรับแบบละเอียดเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดู นี่ผมหมุนมาสุดแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้แบบหยาบหยาบหมุนลงไปหมุนลงไปหมุนลงไปนี่ ลงมาสี่สิบแปดนะครับ อันนี้ก็จะละเอียดหน่อยแต่ก็โวลต์เหมือนกันนะครับนี่เวลาเราต้องการความแม่นยำ เราก็ปรับแบบละเอียดด้านล่าง นี่ ขึ้น อ่าแล้วก็สองปุ่มด้านล่างก็เหมือนกันครับอันนี้ปรับ แอมป์แบบหยาบปรับแอมป์แบบละเอียดเดี๋ยวจะลองปรับดูนะครับ นี่แอมป์นี้เราปรับ ก่อนที่เราจะปล่อยไฟออกไปนะครับมันจะได้โชว์นะแต่ถ้าเราปล่อยไฟออกไปแล้วแล้วเรามาปรับนี้บางครั้ง ตัวเลขมันไม่เคลื่อนไหวนะครับผมลองทดสอบแล้ว เรามาปรับ ตอนที่ยังไม่จ่ายโหลด จะแม่นยำกว่านะครับอ่านี่แบบละเอียดเห็นไหมครับมันจะขยับ มันจะต้องหมุนเยอะหน่อยกว่ามันจะได้สักแอมป์ แต่ถ้าด้านนี้หมุนนิดเดียว แป๊บเดียวขึ้นมาเป็นสองแอมป์เลยนี่ก็คือแบบหยาบแบบละเอียดนี่ครับ การใช้งานก็ง่ายๆเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมซื้อมาก็ ประมาณพันกว่าบาทนะครับไม่ถึง สองพัน รู้สึกว่าตัวนี้จะได้มา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทก็เราก็เลือกซื้อในช่วงที่เขามีโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีคูปองส่วนลด ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ เอ่อ หลอดกัน ให้จ่ายไฟ นี่ตั้งอยู่ตรงนี้นี่คือหลอดไฟ มอเตอร์ไซค์นะครับนี่สิบสองโวลต์เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสิบสองโวลต์ เราก็ กินแอมป์น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับแอมป์ให้ ผมจะปรับแอมป์ให้มันน้อยๆก่อน เดี๋ยวจะปรับโวลต์ปรับแอมป์ไว้นะครับอ่าสิบสองโวลต์ แอมป์เขากินไม่เยอะก็ปรับไว้ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า แอมป์อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาจ่ายไฟให้เจ้าหลอดนี้กันเดี๋ยวลองมาปรับแอมป์ดูว่าหลอดเขาสว่างเพิ่มขึ้นไหม กด output จ่ายไฟให้โหลด ว้าบ นี่ ไฟเริ่มสว่างขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมครับ แรงดันก็จะตกลงไปเหลือ หกโวลต์นี่แอมป์ก็ยังคงที่เพราะว่าหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ซี ซี ก็คือ แอมป์คงที่แต่แต่ถ้าหลอดไฟอยู่ฝั่งนี้ ซี วี ก็คือโวลต์คงที่นะครับนี่แอมป์คงที่แต่โวลต์ตกลงมา เดี๋ยวเราลองปรับแอมป์ตอนที่เราจ่ายให้โหลดอยู่นะครับนี่สังเกตหลอดไฟนี้ครับว่าพอเราปรับแอมป์เพิ่มขึ้นจะสว่างขึ้นไหมนะครับ เห็นมุมกล้องนี้ ผมจะปรับแอมป์เพิ่มแล้วก็ดูแสงสว่างครับนี่ เพิ่มแอมป์แล้วเห็นไหมครับ แสงสว่างของหลอดไฟเพิ่มขึ้น กระแสเพิ่มแรงดันก็เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ ปุ่มที่หนึ่งสองสามปุ่มที่สามก็ปรับกระแส เอาเพิ่มอีกเพิ่มอีกโอ้หลอดไฟสว่างจ้าเลย เดี๋ยวเห็นตัวเลขด้วย อันนี้ผมลดแอมป์นะครับลดแอมป์ลงมาเห็นไหมครับ หลอดไฟก็ สว่างน้อยลงนี่เห็นได้ชัดว่า ปรับแอมป์ได้จริงๆนะครับนี่ แอมป์มาอยู่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดแปด เหมือนเดิมอ่าอีกครั้งหนึ่ง สังเกตแสงไฟนะครับนี่ปรับมาเป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นี่ แสงไฟสว่างขึ้นอย่างเห็นชัดเจนแล้วก็ โวลต์ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้จริง ก็ลดลงหน่อยอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเยอะไปหลอดอาจจะขาดได้ อ่าโอเคนี่การทดสอบจ่ายให้โหลดครับเดี๋ยวเราลองมาจ่ายให้เอ่อจ่ายไฟให้แบตเตอรี่นะครับก็คือทำการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองเดี๋ยวผมต่อแบตเตอรี่แป๊บนึงครับ ตอนนี้ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดลองชาร์จแบตเตอรี่กันอ่าแบตเตอรี่ลูกนี้ขนาด สิบสอง โวลต์แรงดัน สิบสอง โวลต์ครับเราก็ตั้งอยู่ผมก็ตั้งอยู่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับให้เขาชาร์จ เต็มอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์และกระแสตั้งไว้ประมาณ หนึ่ง แอมป์อ่าตอนนี้เรายังไม่ปล่อยไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำการปล่อยไฟเข้าแบตเตอรี่เลยกดชวบนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ เครื่อง power supply นี่ก็ปล่อย แรงดันแล้วกระแสไฟเข้าไปในแบตเตอรี่เพื่อทำการชาร์จนะครับนี่สังเกต วัตต์นะขึ้น สิบสามจุดสาม วัตต์ก็คือทำการชาร์จอยู่ เมื่อแรงดันแบตเตอรี่ เท่ากับ เอ่อ power supply นี้ก็คือ สิบสี่จุดศูนย์แปด กระแสก็จะลดลงนะครับเพราะว่า แรงดันแบตเตอรี่เท่ากับตัวจ่ายก็ไม่สามารถผลักกันไปผลักกันมาได้ก็คือเสมอกันพอแรงดันเสมอกันก็ กระแสก็จะลดลงครับเพราะไม่มีการไหลก็คือแบตเตอรี่เต็มนั่นเองตามที่เราตั้งไว้ สิบสี่จุดศูนย์แปด แต่ว่า เราจะเพื่อความปลอดภัยเราจะปล่อยทิ้งไว้นานนะครับเราพอเราทำการชาร์จไว้เราก็ มาดูว่า แบตเต็มหรือยังถ้าเกิด แบตเต็มแล้วเราก็ปิดซะอย่าต่อทิ้งไว้นานๆก็เพื่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่เราเอง ก็สามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่ก้อนเล็ก ที่มีขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือว่า สามโวลต์ห้าโวลต์ได้หมดนะครับพอเราสามารถปรับ โวลต์ได้ปรับแอมป์ได้เราสามารถ ดี ไอ วาย ไปชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมอะไรได้ครับเพราะว่า อยู่ที่ว่าเราจะปรับโวลต์แล้วก็แอมป์ก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายครับเจ้าตัว POWER SUPPLY นี้แล้วก็ ราคาไม่แพงมาก เหมาะสมเทียบกับคุณภาพแล้วก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ ผมก็ สั่งมาเดี๋ยวก็จะเอามาทดลองใช้กับ เจ้าโมดูลต่างๆหรือว่า บอร์ด ต่างๆที่สามารถรับไฟของเจ้าตัวนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจ เจ้า POWER SUPPLY ตัวนี้ก็เดี๋ยวจงโอจะ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับตรงช่องคำอธิบายนะครับอ่า ก็สามารถกดตรงช่องอธิบายเข้าไปได้แล้วก็จะเจอลิงก์ ซื้อสินค้าตัวนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากทำการทดสอบเพราะว่าซื้อแล้วถูกใจ ดูการใช้งานแล้วคุ้มค่ากับราคาที่เราเสียไปนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าตัว POWER SUPPLY ตัวนี้ ฝากกดติดตามลุงโอด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ